ครับสวัสดีครับวันนี้มากินข้าวอยู่วัดด้วยครับเด้อมื้อนี้ บรรยากาศ มาเขาก็ได้ บรรยากาศ
แก้วตำบักหุ่งอ่ะ
กับหลวงตา เจ้าอาวาส ตัวจริงครับนี่ครับตัวจริงหลวงตาครับ
น้ำ นี่นะ
อืม อืม เที่ยว เบียร์
มีไปเวียดนามไทยกับพระเขา
ครับ ไปเวียดนาม ไปเวียดนามไปครับ ไปไทยกับพระเวียดนาม ชมบรรยากาศข้างนอกครับ อืม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
อาบน้ำมาเล่นไปเล่นน้ำแล้ว
อืม ตัวนี้ ไม้แบบตัวนี้ รอที่สุดในวัดนะครับตัวนี้ บรรยากาศภูเขา วัดป่าถ้ำผาแดง สถานที่ สามร้อยไร่ ครับตรงนี้เป็นที่ เผาขยะ ลงไปทางโน้นก็มีกุฏิเยอะแยะ ครับวัดถ้ำผาแดง ถ้ำผาแดง ครับ บรรยากาศ ไปเรื่อยๆด้วยครับ อยู่ในชั้นเขามือเดียวเด้อ ชั้นเขาในบาท ชั้นมือเดียว วัดตั้งอยู่ทั้งเขาครับ วัดที่ผมมาบวชเองนะครับ ครับ ต้นไม้ งาม ช่วงนี้ใบไม้กำลังเขียวครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับ เป็นวันเกิดของหลวงตาสินนะครับ อายุครับวัดนี้ มีจิตศรัทธาอยากมาบวชมาบวชได้นะครับปฏิบัติธรรม เขาพรรษานี่ครับ กุฏิอยู่คนละหลังครับ ปฏิบัติธรรมเดินจงกรม ภาวนาครับนั่งสมาธินี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นธรรมครับธรรม ไปเฮ็ดเสริมขึ้นมาเนี่ยครับ ข้างในนี่เป็นธรรมครับ อยู่ใต้นี่ก็ใต้ธรรมนี่ก็สิมีเงินมีทอง เต็มอยู่ในนี่นะครับ แต่พอสามารถจะเอาได้ครับเพราะว่าทำลายก้อนหินก้อนใหญ่นี่บ่ได้ ก็เลยอนุรักษ์ธรรมชาติไป นะครับกุฏิก็ตั้งอยู่ทั้งภูเขา นี่ครับ ห้ามส่งเสียงดัง นาอยู่ครับ กระรอกกระแตไก่ปลา งูเหลือมงูจงอางก็อยู่นี่แหละครับ นี่ เพราะว่ามันทำลึกลับสลับซับซ้อนครับเห็นว่ากับเถาวัลย์ คนโดนชาเถาวัลย์ เถาวัลย์ยักษ์ นานี่ใบไม้เขียวนะครับงามครับ โอ้ย่างกันไปทั้งปี ว่าท่านสุดอยู่ บนป่าใหม่ครับ แต่ก่อนเขาเอิ้นแถวนี้ก็เป็น ภูเขาดงแม่เพจครับ ดงแม่เพจ ครับ ครับ ป่าภูเขาดงแม่เพจ บรรยากาศ งามครับครับฝน ฝนกำลังตกครับ อาหารพื้นบ้านก็หลายครับ แกงหวายใส่แมงอีนูน แกงอหย่างที่แกงเขียดน้อย เขียดขาคำ ใส่ผักขมครับนี่ อยู่วัดนี่มีทุกอย่างครับ ญาติโยมเพิ่นมา ใส่บาตรมากะมาจังหันครับ ครับธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ครับ ครับไม้ ไม้ป่าธรรมชาติ มาวัด นี่ก็สิมารับใช้ครูบาอาจารย์ครับวันเกิดที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับวันเกิดหลวงตาศิลป์ครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ครับ นี่ครับกุฏิ ตอนผมบวชก็อยู่นี่นะครับ อยู่กุฏิ องค์ละหลัง ญาติโยมจิตศรัทธาลูกศิษย์ หลวงตาก็ ที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ งานวันเกิดมันมาทำบุญครับ พักผ่อนทำบุญชมบรรยากาศธรรมชาติ